สวัสดีครับก็วันนี้มารีวิวตัวสีฟ้านะครับวันนี้เสร็จดึกเลยตอนนี้ก็สักห้าทุ่มแล้วนะครับ ก็เราไปไวๆกัน อ่า sub เป็นแปดนิ้วแม่เหล็กสองชั้นนะครับกลางสี่นิ้ว สี่ดอกนะครับแหลมสามนิ้วสองดอกนะครับ Amp Amp เป็น ZK ST สองหนึ่ง บิดแล้วข้างละ สองร้อย วัตต์ อาร์ แอล นะครับแล้วก็ตัว Pre-mic เป็น ZK ME นะครับมี ยู เอส บี ใช้งานได้ปกติ เอาออกไปให้ตู้อื่นนะครับลิงก์ตู้อื่นได้ in ครับผมไมค์สองจุดนะครับแล้วก็ตัวนี้วัดแบตพร้อมที่ชาร์จนะครับ Type C และ ยู เอส บี A นะครับผม แล้วก็ หนังสีฟ้าถ้าลูกค้าจะเลือกเปลี่ยนได้นะครับหูจับสแตนเลส แบบเซาะร่องนะครับ ด้านหลังก็จะเก็บสายไฟนะครับโชว์งานโชว์ระบบ ตัว step up หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับตัวขับ sub สอง โอห์ม ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อันนี้ก็ ตัว เอส ที สองหนึ่ง อ่า switching ยี่อ่าสามสิบโวลต์ สิบสี่ แอมป์แล้วก็อ่า แบตเตอรี่ แปด เอส นะครับ สิบห้า แอมป์ step down แล้วก็ไฟ Coolmoon ทั้งระบบนะครับตอนนี้จะมีรีโมทให้แล้วก็ sync เสียงได้นะครับ ปรับโหมดเปลี่ยนโหมดได้นะครับ นี่ครับมันจะ sync เสียงเราด้วยเสียงเพลงด้วยก็กล่องควบคุมอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลง สักนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น sync เพลงนะครับ ก็ volume ที่ iPad ก็ครึ่งหนึ่งนะครับผม นะครับ นี่ครับครึ่งหนึ่งตอนนี้เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับโอ้โห เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงนะครับ นิดนึงนะครับ ดังมากไม่ได้นะ
Three, two, one, let's go.
ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟสองระบบ ไฟบ้าน ไฟแบต แบตเตอรี่ ถึงหรือใครอยากได้ไฟสามระบบ มีไฟ สำหรับ พ่วงจากรถยนต์ด้วยก็ ทักบอกได้นะครับ ก็วันนี้ดึกหน่อย รีวิวระยะไกลๆไม่มีให้พี่ๆดูนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม